我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，你留下你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。
เย้ สวัสดีวันหยุดนะคะ มังกรครับ สวัสดียัง สวัสดีครับก่อน วันนี้น้องมังกรอยู่ที่ไหนครับ อ๋อ ผมอยู่ที่ร้านเชิงนา ซึ่งอยู่ที่ถนนนาคานะคะ เป็นบรรยากาศเหมือนกับทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นบรรยากาศดีมาก ก็จะมีที่ให้อาหารปลา น้ำที่นี่จะเป็นใช่ปลาลูก น้ำที่นี่จะเป็นสีฟ้าใช่ไหมคะ น้ำที่นี่จะเป็นสีฟ้า เดี๋ยวเรามาดูดูน้ำที่นี่กันเป็นสีฟ้า ให้อาหารปลาไหมคะ ปลาอยู่ไหน ปลาอยู่ไหน เออ ปลา ปลา มันมีจูงนะ มันมีจูง ไปเล่นตรงนู้นดีกว่า เล่นตรงนู้น เล่นตรงนู้น นี่ มันก็จะมีที่แบบว่าให้ให้ถ่ายรูปเยอะเลยนะคะ หลายอย่างเลย อย่างมีชิงช้าแกว่ง
你总捏着我的脸叫我小胖子，
แล้วก็มี แบบเหมือนเป็นซุ้มรังนกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
还笑嘻嘻的看我生气的样子，一脸坏笑的表情，躲避我的攻击。这次我发誓再也不理你。哼，想当初东
นี่คือจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับ เห็นไหม แกว่งฮิ
都要为我着了迷，
บายบาย
你却拿着冰淇淋
บายบายยัง บายบายยัง
拐走了我的心，还说吃胖了就只属于
บายบายน้องมังกรดูท่าจะชอบ เพราะว่า อากาศไม่ไม่ร้อนเลยค่ะวันนี้ แอบแบบมีฝนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
都怪我不小心喜欢你，哦，超级喜欢你，幸福爆了炸，就像一起吃成的肚皮。你越来越帅了，我越来越胖了，别人都说我们不适合。
นี่ค่ะ นี่คือบรรยากาศรอบๆของร้านเชิงนาใช่ไหมครับ มีต้นหญ้าเขาเรียกว่าดอกหญ้าเนาะปลูกไว้ประดับข้างสองข้างทางเนี่ยค่ะ มันก็จะแบบเป็นที่ถ่ายรูปได้สวยๆ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นพี่หมาใช่ไหมพี่หมาใช่ไหมครับ นี่พี่หมาแล้วแถมมีอะไรอีก มีสวรสปลูกด้วย มีสวรสปลูกด้วยสวรสลูกสวรสครับนะได้ค่ะ นี่อันนี้หนึ่งจุดนะคะ ถ่ายรูปได้ หนึ่งสองสามแชะ
的肚子是那么鼓，受不了咱家的苦。你的皮肤那么白，会不会是欠了债？把你变成超级无敌的超级小可爱，听说你的先生特别帅，特别帅。
ไปครับไปครับไปครับ เอ๊ะปิกาบู ข้างในก็จะเป็นวอลเปเปอร์หนังสือค่ะไว้ถ่ายรูปเช็คอินได้อีกที่หนึ่งนะคะ น่ารักมาก แล้วก็จะมีอาหารให้ก็คือมีเค้ก มีเค้กมีตู้เค้กตู้เค้ก มีเค้กส้มเค้กช็อกโกแลต เค้กอะไรเยอะแยะเค้กมะพร้าวใบเตยน่ากินนะคะแต่วันนี้กินไม่ได้เพราะว่าเรากินเจกันเราก็เลยไม่ได้รีวิวอาหารเยอะนะคะวันนี้
我要变好看，要变好看，化身萝莉少女为我点个赞。我要变好看，再变好看，让你对我超级无敌最喜欢。我要变好看，变超好看，再去找帅哥哥打个伞。可是变好看真的超级难，减肥时总还会偷懒。第一次见到你，脸红心跳蹦蹦撞不停，偷偷的躲墙壁，瞄一眼写给你的信，想要
นี่ค่ะ นี่นี่คือบรรยากาศด้านหลังของเอ่อเชิงนานะคะแปดแปดซึ่งจะเป็นทุ่งหญ้าให้เด็กวิ่งเล่นนะคะแล้วก็มีเหมือนเป็นเป็นคลองเนาะเขาขุดไว้ก็จะมีเป็นเหมือนสระบัวค่ะอยู่อยู่ด้านนี้นะคะ นี่น้องมังกรชอบเพราะว่ามันกว้างวิ่งเล่นได้สบายอย่างน้องมาเที่ยวก็ชอบมาวิ่งตรงนี้ใช่ไหมคะ เออ <laughs> เนี่ยค่ะบรรยากาศดีมากต้องบอกหลายๆรอบเพราะว่ามันร่มรื่นจริงๆค่ะที่นี่อากาศไม่ร้อน เดี๋ยวจะมีอีกที่หนึ่งก็จะเป็นชิงช้านะคะอีกจุดหนึ่งซึ่งสามารถแกว่งได้คนนั่งได้สองคนสามคนค่ะแล้วก็มีพายเรือแคนูเนาะอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมคะ ไปมังกรลุยกันลูกมาเร็ว ไปทางนู้น
我爱你，哦别怀疑，想捧你在手心。他们说的爱情不用在意，试过才能铭记。如果说我和你要在一起，有太多不确定，大不了不说明，隐藏心情，时间会证明。这种样莫名其妙的爱上你，你一个微笑，我陷入昏迷，翻来覆去找不到逻辑，心跳的声音带着我慢慢靠近。
โอเค วันนี้ก็จบทริปในหนึ่งวันนะคะ ของวันหยุดนักขัตฤกษ์ซึ่งวันนี้เรามาที่อะไรนะ เชิงนา แปดสิบแปด คลิปหน้าน้องมังกรจะพาไปร้านอาหารหรือร้านคาเฟ่ที่ไหนก็เดี๋ยวติดตามน้องมังกรด้วยนะ กด subscribe ให้น้องมังกร <laughs> เรามีหรือเปล่าอ่ะ เราเพิ่งทำคลิปกันเนาะ ก็ทำให้น้องมังกรดูตอนโตด้วยค่ะว่าป๊าป๊ากับหม่ามีพาน้องมังกรไปเที่ยวไหนกันบ้างอะค่ะ โอเคงั้นพบกันใหม่บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายยังไงคะบ๊ายบายยังไงคะบ๊ายบายก่อนเร็วมังกรบ๊ายบายก่อน จุ๊บบ่ายก็ได้จุ๊บบ่ายจุ๊บบ่ายไม่เอาแล้วหรอฮะวันนี้อยู่ที่ร้านนี้นานมาก <laughs> เพราะว่าอากาศไม่ร้อนเลยค่ะ นี่ไงนี่ข้างหน้ามีป้ายนี่โอเคบ๊ายบาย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 จุ๊บบ่ายด้วยจุ๊บบ่าย
紧紧贴近你的耳朵，撒浪嘿哟，情话永远不嫌太多，对你说，一千听你的，二给你好的，数到三永远爱你一个。